ขอบคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือรางวัลนำใจที่มอบให้ขอบพระคุณเอาบอแฟนสิเป็นไห้หลายๆเด
ยามฟ้อนก็ข้ยับขา
อตอนนี้สามล้านกว่าวิวใน YouTube แล้วก็
ที่แม่บอกอะ
สามจุดเก้า ล้านใน TikTok ครับฝากไว้น้ำแน่ ฝากกับศิลปินสาวหน่อยแฟนอีกสักคนหนึ่งในค่ายลำเพลินมีเดียเรคคอร์ดนะครับกับศิลปินท่านต่อไป สาวน้อยจากอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับกับฮักแพงวรัญญาพร
พี่เชอร์มีนก็มาส่งเชอร์มีนคนสวย เต็มร้อยค่ะ สู้ๆลูก สู้ๆไปแล้ว กำลังใจเพิ่นหลายแฮงพี่น้อง อ้อน แม่ติ๋มมาส่งลูกคุมื้อมื้อนี้อุ้ย แม่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
เป็นไดเป็นไดลูกสาวเป็นจั่งใด ความรู้สึกเป็นยังไง
ความรู้สึกเป็นยังไง
ตั้งแต่
ลูกสาว ลูกสาวก็โอเคสำหรับแบบพี่น้องแฟนคลับมันบอกอะให้การต้อนรับน้องดีเนาะแม่
เออ
หายากนะแบบคนที่จะก้าวเข้ามาแล้วแบบมีคนชื่นชอบ มีคนติดตาม แล้วก็โปรไฟล์น้องก็ ถือว่าโอเคสำหรับแอนได้นี่ ตามที่เขาแบบว่าเคยอยู่หมอลำมาเนาะโปรไฟล์น้องนะรูปร่างหน้าตาน้ำเสียงก็ได้เนาะแม่กะแบบกะอยากให้น้องเป็นที่ละพัฒนาไปเรื่อยกะ เป็นกำลังใจให้ละกะ อันขอบคุณพี่น้องแฟนคลับที่แบบว่าฮักแพงน้องละกะฮักแพงทีมงานนะคะ
โอ้ยขอบคุณแม่แอนค่ะ ได้แล้วได้กำลังใจแล้วพี่น้องกำลังใจจากน้องเนาะเป็นไงลูกสาวเป็นไงลูก
ค่ะ
ลูกสาวฮักแพงเป็นยังไงบ้างในความรู้สึก
น้องฮักแพงน่ารักค่ะ สวยร้องเพลงเพราะค่ะ
เอ้ยขอบคุณค่ะ
สุดยอดน่ารักค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่ไบเออร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องฮักแพงเพลงใดแน่มื้อนี้ทุกทุกมื้อนะ ในความรู้สึกทุกมื้อที่ที่น้องย่างก้าวเข้ามาในวงสาวน้อยนี่รู้สึกยังไง
ก็น้องเป็นคนที่น่ารักเดะแม่ เป็นเด็กน้อยที่แบบว่าตารักน่ะค่ะ
อืม
บ่ค่อยได้ อั่น นี่กันปานใด บ่ค่อยได้เว้ากันปานใดดอกแม่กับน้อง เพราะว่า นี่เห็นกันแต่พอยามขึ้นลิฟต์เดะ
เออ
อีหลี
ต่างคนก็ต่างเฮ็ดงานเห็นกันเฉพาะยามขึ้นลิฟต์
จ้า แม่นค่ะ เพราะว่า
เออ
อั่น ล็อกอยู่ใกล้ลิฟต์
เออ
น้องก็ทักทายพี่พี่ โอ๊ย ตารักค่ะพี่น้อง
เออโอเค ขอบคุณพี่ไบเออร์ค่ะ พี่ไบเออร์คนสวย พี่น้องได้ยินคอมเมนต์แบบนี้แบบ ใจฟูบ่แม่ติ๋มใจฟูเด้แม้กระทั่ง อ่าอีพ่อแหลมเฮาแล้วก็พ่ออาทิตย์ แล้วก็อุ้ยหลายๆคนเนาะรู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยมีชีวิตชีวาขึ้นอะเอาเป็นว่าแม่ติ๋มกะถ้ามาแม่ครูเนาะถ้ามาแม่ครูก็บ่ได้เป็นได้มักง่ายเนาะขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องยังให้โอกาสแม่แล้วก็ใส่คำว่าแม่ครูยังให้เกียรติแม่ครูเอสวัสดีค่ะ กินอะไรคะ
งูเห่า
เป็นไง ในความรู้สึกของครูเอจริง ๆ ตั้งแต่น้องฮักแพงย่างเข้ามา มาสมัครหลังเวทีแล้วก็มาขึ้นเวทีแล้วก็ครูเอได้มาฟูมฟายนำมาแต่งหน้าแต่งตามาอันนั้นอันนี้ให้ครูเอรู้สึกยังไงบ้าง
เท้าความเนาะวันแรกที่นางมาน่ะ ไปยืนดูไปยืนฟังอยู่
ครูเอไปยืนเบิ่งอยู่แม่นบ่
งานอย่างเนาะของร้อยเอ็ดเดี๋ยว มีหนองน้ำด้วย มีหนองน้ำแล้วครูเอก็ไปยืนฟัง
จ้ามือมือมาสมัครมือแรกแม่นบ่
แมนไม่ได้ฟังข้างบนห้านได้ฟังข้างหลังห้าน
ค่ะ
ฟังพอฟังเสร็จแล้วปุ๊บก็ก็คิดว่าโอเคเสียงดีแหละ อ่า แล้วผ่านมาก็บอสก็เลยเปิดตัวเลยว่ารับแล้ว
อ๋อ
พอรับแล้วปุ๊บ วันที่ไปคุยกันที่บ้านอ่ะ ที่โดมอ่ะ ที่บ้านพักอ่ะ
ค่ะ จ้ะ
คุยก็อยู่ คุยเอาวันนั้นเอาเข้าเอาเงินน่ะเงินเจ้าภาพไปให้ อยู่เสร็จแล้วก็ออกมาไม่ได้อะไร แล้วก็ลงเดินทางกรุงเทพเนาะ
จ้ะ
ก็เลยคุยกับบอสบอสก็เลยโทรมาคุยว่าเว้ยแต่งหาแต่งตัวแต่งหน้าให้หน่อยดูหน้าผมให้หน่อย ก็จากนั้นมาก็ดูแลตลอดเลย
อันนี้แม่ติ๋มก็ต้องขอบคุณครูเอแล้วก็ขอบคุณหลายๆคนเนาะที่มามารุมมาตุ้มซอยน้อง ช่วยผลักดันบ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้าหน้าผมเป็นชุดเป็นหยัง แม่ๆพี่ๆน้องๆทุกคนก็ support แบบสุดยอดบ่ว่าสิเป็นน้องแบงค์เนาะ
วันที่ยี่สิบสี่เราจะเข้าบ้านพักแล้วไปทำงานไปทำชุด
อ๋อ
ให้วงลำเพลินสองเป็นห่วงอยู่
อะฮะ
เป็นห่วงเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมเป็นห่วง
อันนี้ก็ต้องขอบคุณครูเอ
ยี่สิบสี่เราจะเข้าแล้วเข้าบ้าน
ครูเอก็สิบ่ได้มานำหมู่ง่ายแม่นบ่บัดนี้
แมนค่ะ ก็ไปไปมามาแต่ก็ไม่ได้มามามาง่าย แอบเป็นห่วง
อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันต้องขอบคุณหลายๆหน่วยงานหลายๆทีมงานบ่ว่าสิเป็นครูเอน้องแบงค์อ่าโอ๊ยหลายหลายหลายคน ผู้ใดก็แต่งหน้าแหน่
ไอพี่แบงค์
น้องไอซ์พี่แบงค์แล้วก็ครูเอ
ทำผมก็ช่วยกันคุยบ้าง
แล้วก็แม่กั้นเออ
ไม่อะไรรู้ไหมบางทีแต่งหน้าทำผมชุดหรืออะไรก็แล้วแต่อะถ้าไม่มีเรากำกับ ว่าต้องแบบนี้ไม่มีเราฟันหนูเป็นคนฟันธง
ยากอยู่เดะ
ทุกวันว่าต้องเป็นแบบนี้ ไม่งั้นคนนั้นก็จะเอาแบบนี้คนนี้ก็จะเอาแบบนั้นคนนั้น
ยาก
นึกออกไหมคะทีนี้เราเป็นหัวเรือเราเป็นหัวเรือใหญ่เราต้องคอยว่าเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้
นึกออก
เรามีหน้าที่ฟันธงเลย
อ๋อ
ทุกคนก็จะไม่มีสิทธิ์พูด เพราะว่าบางคนก็จะ คนนั้นก็อยากให้ลูกสาวแบบนี้ คนนี้อยากให้ลูกสาวแบบนั้นถูกไหมคะ
ค่ะ
หมายถึงอันนี้ช่างนะช่าง
จ้ะ
ในทีมงานเราเนี่ยแต่ถ้าผมฟันธงว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้คือจบ แต่ในเมื่อเราไม่อยู่แล้วเนี่ยเป็นห่วงตรงนี้แหละ
โอ
เป็นห่วง
้ เอ๊ยมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว โอ้โฮ มาลัยพวงโตเลยวันนี้ มาลัยจากอ่าบ้านรัก บ้านรักน้องรักแพงเนาะอ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ